เกิดอะไรขึ้นคะ
ปัญญาดูได้กำลังดูอยู่เปลี่ยน
ไม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นเราอะโดนอะไร รถยนต์เป็นอะไร
อันนี้กล้องไหนพี่หน้าหัว
ยังไงเรา
อ๋อพี่ก็สวนกับมันเหรอ
สวน
คะ
จดจำทะเบียนไม่ชัด
หน้าออฟฟิศตอนนั้นทำอะไรอยู่
เนี่ย กันสอง
แล้วโดนชนจากตรงไหนคะ ไม่เราอะโดนชนโดนตรงไหน
กินเบียร์อยู่ฝั่งนู้นผมยอมรับว่าผมดื่มแต่ผมไม่ได้เมาขาดสติ คือผมเดินไป แล้วทีนี้บุหรี่ผมไม่มีผมก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับ ผมขอบุหรี่ตัวหนึ่งเขาก็ให้บุหรี่ผม เพราะว่ายังไงก็ กลับห้องก่อนอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมก็เลยจอดรถ <coughs> ว่าจะเรียกพี่อีกคนนึงไปด้วย แต่พี่คนนั้นแหละดึงน้องเขาไว้อยู่เพราะว่าน้องเขาจะกระโดดตีผม คือเจตนาผม ที่ในข่าวบอกว่า ผมพยายามทำร้ายเขาตัวนี้ผมขอแก้ไขนะครับคือผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขามีแต่พวกเขาที่กระโดดเข้ามาจะทำร้ายผม ผมเห็นก็เลยต้อง รีบขึ้นรถแล้วทีนี้ผมขับออกไปครับผมยอมรับว่าผมขับออกไปแต่กรณีที่เกิดขึ้นคือเขากระโดดถีบรถผม ฝาข้างแล้วก็ข้างหลังเป็นรอยเละหมดเลยครับ แล้วทีนี้ ด้วยความที่ ผม ก็โมโหเนาะที่เขาถีบรถอย่างนั้น ผมก็คิดว่าเอ้าทำไมต้องถีบรถอย่างนี้วะเพราะยังไงเราก็ออกมาแล้วผมก็เลยยังไม่ได้ไปไกลเลยครับพอเขาถีบปุ๊บผมก็วนรถกลับมา ผมเพื่อจะจอดถามว่า ทำไม ถึงทุบรถผมเพราะว่าผมไม่ได้ตีคุณเลยยังไม่ได้ตีอะไรมีแต่พวกคุณกระโดดเข้ามา แล้วทีนี้ ยังไม่ได้จอดรถเลยครับผมหักพวงมาลัยไปหมดแล้วผมก็เพื่อที่จะจอดตอนแรกแต่มันจอดไม่ได้เพราะพวกเขากระโดดลุมเข้ามา อย่างในคลิปก็เห็นนะครับว่าเขากระโดดลุมเข้ามาแล้ว ผมก็เลยหักพวงมาลัยแล้วเลี้ยวหนี แต่ผมไม่คิดว่ารถจะไปเฉี่ยวโดนเขาครับ ตัวนี้คือพูดตามความจริงผมไม่แก้ตัวครับสิ่งไหนผิดผมยอมรับผิดแต่ถามว่าผมเมาไหม ผมยอมรับว่าผมกินแต่ผมไม่ได้ขาดสติครับผมมีสติทุกอย่าง แต่ผมอยากทราบว่าทำไมเขาถึงทุบรถผมอย่างนั้น ข้างหลังรถผมแล้วก็ฝาข้างรถผมเขากระโดดถีบแล้วก็ทุบรถผม
แล้วหลังวันนั้นนะครับหลังจากที่เราหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย เราหลบหนีไปทางไหน
ผมไปที่พัทยาใต้ครับ ไปผมไม่ได้หลบหนีคือผมก็ต้องออกไปก่อนผมกลัวว่าพวกเขาจะทำร้ายตอนนั้นผมก็เลยเลี้ยวรถหนีแหละครับ
ครับ
เป็นผมผมก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเพราะว่าพวกเขาเยอะจริงๆ
แล้วเราได้ไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นไหมครับ
เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นครับ
แล้วเขาปล่อยเราได้ไง
แต่ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันคือ แต่ไม่ผมบอกไม่ถูกว่ะพี่คือ
เขาตรวจเรายังไงครับลองเล่าให้ฟัง
ก็ ตรวจว่าอะไรยังไงผมก็อธิบายว่าห้องผมอยู่แค่นี้นะครับพี่ขอผมไปเถอะ
ครับ
ผมก็ยกมือไหว้พี่เขาก็เลยแบบ ไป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 ก็เลยแบบผมก็ขอบคุณเขา
ช่วงนั้นกี่โมงครับ
ช่วงนั้นผมก็
ประมาณ
ตีสอง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งนะครับ
ตีหนึ่ง
ครับตีหนึ่งถึงตีสอง
แล้วเขาไม่ถามเหรอครับว่าเราออกมาในช่วงเคอร์ฟิวได้ยังไง
ก็คือผมบอกว่าผมอยู่ตรงนี้คือผมขับรถมาผมเพื่อจะกลับห้องห้องมันอยู่ใกล้ผมก็เลยว่าอย่างนี้ครับ
อ๋อ เขามีการตรวจแอลกอฮอล์อะไรพี่ไหม
ก็ถามว่าตรวจแอลกอฮอล์ไหมก็ไม่มีนะครับคือเขาก็ดูครับคือ จะถามว่า ตอนแรกสาเหตุตอนแรกคลิปมันไม่มีนะครับเพราะว่าเขาตัดมาตอนที่เกิดเหตุเลย คลิปตอนแรกทำไมคุณไม่ลงว่านี่คือผมไม่ขอแก้ตัวนะครับในสังคม ออนไลน์เขาด่าผมอย่างนู้นอย่างนี้แต่บางทีผมก็อยากให้เขาเข้าใจผมบ้างว่าผมตัวคนเดียวแล้วทีนี้เขามีหลายคน แล้วทีนี้ ผมเนี่ยเดินไปเขานั่งกินเบียร์กันอยู่นะครับสองคน
ครับแล้วหลังจากที่ว่าเป็นเหตุไปแล้วเนี่ยครับเป็นข่าวแล้วเราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ได้รับผลกระทบยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องดูแลแม่นะครับผมเป็นผู้ชายคนเดียวคือ
แล้วตอนนี้เรายังได้ทำงานอยู่ป่ะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับเศรษฐกิจอย่างนี้ก็คือ
คือตกงานเหรอ
หลบนะครับผมไม่ได้ตั้งใจชนถ้าผมตั้งใจชนผมไม่หักแน่นอนก็ยอมรับครับ แต่กรณีที่บอกว่าผมพยายามฆ่าคือผมไม่มีเจตนาที่จะขับรถชนเขาครับ ตัวนี้ผมลูกผู้ชายพอครับทุกสิ่งทุกอย่างผมขอยอมรับผิดในสิ่งที่ผมกระทำครับผมอยากให้สังคมเข้าใจผมด้วยเพราะว่าผมไปตัวคนเดียวครับ แล้วอีกอย่างพยานที่มาหลายๆคนในกลุ่มวันนั้นตอนนั้นไม่มีพวกนั้นนะครับ
พี่ครับแล้ววันนั้นนะครับที่พี่ไปนั่งดื่มเบียร์กันนะครับคือร้านเขาขายพี่ด้วยเหรอครับเวลานั้น
อ๋อคือซื้อไว้แล้วครับซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนแล้วก็นั่งกินกันก็คือ กินกันนานแล้วแต่เอามันติดเคอร์ฟิวพอดีผมออกมาไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะออกมาเอารถกลับดีกว่ามันใกล้ๆเอง
ครับ ครับ
คงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เหตุก็ไปเกิดตรงที่ปั๊มก็คือผมเดินไปขอบุหรี่เขา
โอเค
ก็เหมือนเขาพูดอะไรให้ผมอย่างนี้แหละครับ
ได้โอเค พี่จับไว้ทายาท
อ๋อ แล้วทีนี้ผมก็เลย ถามเขาว่า ผมยังไม่ได้ถามก่อนคือผมไปเอารถก่อนแล้วผมขับรถกลับมาผมก็จอดแล้วทีนี้ ผมเห็นท่าน สาเหตุที่ผมวนรถกลับมาก็คือ เขาทุบรถครับ ข้างรถแล้วก็ข้างหลังรถอีก
อ๋อคือตอนที่วนไปคือ
ผมเดินไปแล้ว ผมเห็นเขานั่งกินเบียร์อยู่ผมก็เลยเขาก็เหมือนพูดด่าผมผมก็เลยถามว่าด่าอะไรผม เขาบอกว่าด่าอะไรไม่ได้ด่าอะไรเขาบอก แล้วผมก็เดินขึ้นรถแล้วผมก็ขับรถออกมาจอดจอดปุ๊บพวกเขาก็ เหมือนกระโดดกระโดดเข้ามาเหมือนจะรถน่ะ คือผมขับออกไป ผมยังไม่ได้รถผม แต่มันจอดไม่ได้ครับพี่วินาทีนั้นคือพวกเขาเข้ามาจะรุมตีอีก หรือว่าจะทุบรถอีกผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยหักพวงมาลัยเลี้ยวออกไป ผมไม่คิดว่าจะไปเฉี่ยวเขาครับ ไปเฉี่ยวหรือชนเขาเพราะว่ามันโดนข้างผมไม่มีเจตนาที่จะพยายามฆ่าหรือทำร้ายเขาเลย ถ้าเจตนาทำสังคมเข้าใจผมด้วยว่า ผมไม่ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ